บทที่ห้าสิบแปด ใช่แล้วล่ะโหยหลงไม่กล้าเสนอราคา เขาเป็นหัวหน้าบรรณาธิการนิตยสารอ่านสนุกมานับสิบปีอ่านนิยายสั้นชั้นเยี่ยมมานับไม่ถ้วน เบื้องหน้านี้นับเป็นหนึ่งในผลงานที่เยี่ยมยอดที่สุดในชีวิตการทำงานสิบปีของเขาเลย แน่นอนว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัวของโหยหลงถึงอย่างไรมุมมองของคนต่อผลงานศิลปะก็แตกต่างกัน ทว่าโหยหลงเชื่อว่าใครได้อ่านของขวัญแห่งเมใจ ก็ยากที่จะให้คำวิจารณ์เพราะเรื่องนี้ซาบซึ้งกินใจเหลือเกิน โดยเฉพาะตอนจบของเรื่องนี้เหนือความคาดหมายของผู้คนความรู้สึกหลังอ่านจบยังคงซาบซ่านอยู่ในใจ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไร้ข้อกังขาก็คือ เขาต้องการนิยายเรื่องนี้ โยหลงสูดหายใจเข้าลึกโทรศัพท์หาชูขวงและบอกกล่าวความคิดของตนเองไปตามตรง เป็นเกียรติของผมมากที่ได้เป็นผู้อ่านนิยายสั้นเรื่องนี้เป็นกลุ่มแรก ผมยินดีเป็นตัวแทนของบริษัทเสนอราคาซื้อนิยายสั้นเรื่องนี้ในราคา สองแสน หยวน ไม่ได้หมายความว่านิยายเรื่องนี้ราคา สองแสน หยวนนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วค่าต้นฉบับวงการนิตยสารของพวกเรามีลิมิต สองแสน เหรอครับ หลินเยียนครุ่นคิดแล้วก็ตอบตกลงอย่างไรเสียอีกฝ่ายก็เพียงแค่มอบช่องทางในการเผยแพร่เรื่องของขวัญแห่งเมใจ ตนก็ไม่ได้ต้องขายลิขสิทธิ์นิยายทำนองนั้นเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย อะไรสองแสนเหรอ ในตอนนั้นหลินเยียนกำลังช้อปปิ้งเป็นเพื่อนพี่สาวกับน้องสาวพี่สาวได้ยินหลินเยียนคุยโทรศัพท์ก็หูผึ่งขึ้นมาทันที แต่ว่าหลินเยียนก็ไม่คิดจะเปิดเผยตัวตนของตนเองเพียงแค่ตอบไปลวกๆพวกเงินเดือนหน้า เหยาเหยาไปเร็ว หลินเซียนได้ยินคำพูดนี้ก็ลากน้องสาวเดินกลับไป เสื้อตัวเมื่อกี้สวยมากถึงราคาจะสามพันกว่าหยวนแต่ใครใช้ให้เธอมีพี่ชายรวยขนาดนี้กันล่ะ ไม่เอาอะ หลินเหยาตัดใจซื้อไม่ลง ถึงแม้หลินเยียนจะดูเหมือนมีเงินขึ้นมาแต่การประหยัดเงินก็เป็นนิสัยซึ่งฝังอยู่ในกระดูกของเด็กเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นหลินเยียนหลินเซียนหรือหลินเหยาก็ไม่มีทางถึงกับใช้เงินมือเติบเพียงเพราะอยู่ๆก็ร่ำรวยขึ้นมาหรอก หลินเยียนพูด งั้นพวกเรากลับเถอะ หลินเซียนแค่นเสียงหืดน้องชายขี้งก หลินเยียนส่งรอยยิ้มตระหนี่ไปตามน้ำเขาไม่มีทางยอมรับว่าก่อนหน้านี้เสื้อกันหนาวสองตัวที่ตนซื้อให้หลินเหยานั้นไม่มีตัวไหนที่ราคาต่ำกว่าสามพันหยวนเลย ไม่อย่างนั้นน้องสาวสวมแล้วจะรู้สึกเป็นภาระ เมื่อกลับถึงบ้าน หลินเซียนก็เริ่มรับโทรศัพท์หลายสายน่าจะเป็นงานที่ต้องจัดการซึ่งสะสมระหว่างช่วงวันหยุด หลังจากรับโทรศัพท์หลายสายต่อเนื่องกันหลินเซียนก็นอนแผ่บนโซฟาด้วยความหดหู่บ่นว่า รุ่นพี่ในบริษัทบอกว่าตรุษจีนทุกปีพวกนักเขียนจะชอบยืดเวลาส่งต้นฉบับ วันนี้ฉันได้เจอเองกับตัวแล้วเดือนหน้าคงจะมีนักเขียนสักครึ่งหนึ่งที่เปิดหน้าต่างสวรรค์ บรรณาธิการบริหารแทบจะมาฆ่าฉันอยู่แล้ว เปิดหน้าต่างสวรรค์คืออะไรเหรอ หลินเหยาน้องสาวสงสัยเรื่องนี้มาก หลินเซียนอธิบายว่า เปิดหน้าต่างสวรรค์ก่อนหน้านี้เป็นคำศัพท์เฉพาะที่ใช้ในนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์ หมายถึงหน้านิตยสารที่เดิมทีถูกจัดคิวมาแล้วแต่นักเขียนกลับส่งต้นฉบับมาไม่ทันจนคอลัมน์นั้นอยู่ในสภาพว่างเปล่า เหมือนกับการเปิดหน้าต่างสวรรค์ไว้โล่งๆในวงการนิยายของพวกเราเปิดหน้าต่างสวรรค์ก็คือการเลื่อนส่งต้นฉบับนั่นแหละ หลินเหยาถาม งั้นเลื่อนส่งต้นฉบับแล้วทำยังไงล่ะคะ หลินเซียนถอนหายใจ โดยทั่วไปสำหรับนักเขียนแล้วก็จะมีเส้นตาย อย่างแรกคือตอนที่นัดกับบก.ว่าจะส่งต้นฉบับแล้วส่งต้นฉบับในเวลาก็ยังจะสามารถทวนต้นฉบับได้อย่างสบายใจ และอย่างหลังก็คือถ้าเขียนไม่เสร็จก็จะส่งผลต่อเวลาเผยแพร่นั่นหมายรวมไปถึงการตีพิมพ์ต่างๆและจำเป็นต้องทำต้นฉบับให้เสร็จในเวลาถึงจะได้ เรียกได้ว่าเส้นตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับนักเขียนแต่สำหรับนักเขียนที่มีทั้งพรสวรรค์แล้วก็ชื่อเสียง เปิดหน้าต่างสวรรค์หรือเหยียบบนเส้นตายก็กลายเป็นฉลากประจำตัวของเขาไปแล้ว หลินเหยาถามอย่างเป็นห่วง จะหักเงินไหม หลินเหยาส่ายศีรษะ นักเขียนตัวเล็กๆไม่กล้าเลื่อนส่งต้นฉบับหรอก พวกเรามีระบุในสัญญาถ้าเขียนต้นฉบับออกมาไม่ได้ก็จะหักเงิน ถ้าเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงถึงแม้จะมีสัญญาแต่ในความจริงแล้วเราไม่กล้าหักค่าต้นฉบับเพราะพวกเขาเลื่อนส่งต้นฉบับหรอก อย่างเช่นโจรเท่าลมบุรพา คนคนนี้เป็นนักเขียนเบอร์ใหญ่ที่สุดที่สำนักพิมพ์เราร่วมงานด้วย เขามักจะเลื่อนส่งต้นฉบับหลายเดือนกว่าจะส่งสักครั้งหนึ่ง แต่พวกเราไม่มีใครกล้าพูดอะไรมาก ทำได้แค่เร่งไปตามเดิม อย่างนั้นเหรอ แม้ว่าจะเป็นบทสนทนาระหว่างพี่สาวกับน้องสาวแต่ว่าหลินเยียนกลับฟังอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่ด้านข้าง ถึงแม้เขาจะเผยแพร่นิยายในฐานะชูขวงแต่แท้จริงแล้วเขาก็ไม่ได้เข้าใจระบบนิเวศของวงการแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นฟังแล้วก็สนุกดีอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นที่พี่บอกว่านักเขียนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เคยผ่านประสบการณ์การเลื่อนส่งต้นฉบับมาทั้งนั้น ดูถ้าการตีพิมพ์หนังสือก็เหมือนกับนิยายออนไลน์ของโลกเดิม มักจะทำให้คนอ่านหัวเสียกับปัญหาที่นักเขียนไม่ขยันอัปเดต และมีข่าวดีอยู่เรื่องหนึ่ง จู่ๆหลินเซียนก็พูดด้วยความตื่นเต้น ก่อนตรุษจีนพี่ไปเยี่ยมอาจารย์ท่านหนึ่งที่เพิ่งหมดสัญญากับสำนักพิมพ์อื่น เชิญเธอมาเขียนหนังสือที่สำนักพิมพ์ของพวกเราท้ายที่สุดแล้วเธอก็ตกลง ตอนนี้เป็นนักเขียนเบอร์ใหญ่ที่สุดที่พี่ดูแลอยู่ผลงานใหม่ที่เธอเขียนพี่ก็อ่านแล้วรู้สึกว่าสุดยอดมาก น่าจะวางขายอย่างเป็นทางการหลังช่วงตรุษจีน บอก็ได้ส่วนแบ่งหรือเปล่า หลินเยียนถามคำถามที่ตนใส่ใจ พี่สาวส่ายหน้า จะเรียกว่าส่วนแบ่งคงไม่ได้แต่ความหมายก็ใกล้เคียงกัน ที่สำคัญคือเป็นเกณฑ์การวัดผลงานของบก.อย่างหนึ่งล่ะ ถ้าไม่มีนักเขียนเก่งๆอยู่ในความดูแลผลงานก็อาจจะแย่มากจนสุดท้ายแล้วส่งผลต่อการจ่ายเงินเดือนกับโบนัส เพราะงั้นก็ไม่ได้ต่างอะไรกับส่วนแบ่งหรอกไม่อย่างนั้นพี่จะต้องลำบากลำบนออกไปเชิญนักเขียนมาทำไมล่ะ แล้วชูขวงล่ะ เหยาเหยาน้องสาวถามข้อสงสัยขึ้นในฉับพลัน พี่ไม่ได้บอกหรือว่าตัวเองรู้จักกับชูขวงงั้นพอเขาเขียนนิยายที่มีอยู่จบ พี่จะไปดึงเขามาอยู่ในมือตัวเองแล้วให้เขาเขียนหนังสือเรื่องใหม่ได้ไหม หลินเซียนหลุดหัวเราะ เธอยังสนใจชูขวงอยู่อีกเหรอ ชูขวงเซ็นสัญญากับบริษัทที่ชื่อว่าคลังหนังสือซิลเวอร์บลูที่นั่นเป็นสำนักพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในฉินโจว ถ้าเทียบกับคลังหนังสือซิลเวอร์บลูแล้วบริษัทของพี่เทียบไม่ติดเลย เพราะงั้นจะไปเชิญชูขวงมาไม่ได้หรอก คลังหนังสือซิลเวอร์บลูคงจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ร่วมงานกับชูขวงต่อ งั้นเขาก็ดังมากเลยล่ะสิ หลินเหยาเหลือบมองหลินเยียน หลินเซียนพยักหน้า ในฐานะที่เป็นนักเขียนนิยายแนวแฟนตาซีเยาวชนหน้าใหม่ ชูขวงเรียกได้ว่ากลายเป็นเทพด้วยนิยายเล่มเดียวยอดขายเดือนที่แล้วของ Prince of Tennis รวมแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนเล่มจัดอยู่ในอันดับที่สิบสองของผลงานแนวแฟนตาซีเยาวชน อันดับสิบสองเองเหรอ อะไรคืออันดับที่สิบสองเองขายได้ หนึ่งล้านสี่แสนเล่มท่ามกลางการแข่งขันในตลาดขนาดยักษ์ใหญ่ หมายความว่าค่าส่วนแบ่งต้นฉบับของชูขวงในเดือนที่แล้วคือหนึ่งล้านกว่าหยวน นี่พี่แค่สมมุติว่าเขาเซ็นสัญญาแบบนักเขียนหน้าใหม่นะแน่นอนว่าถ้าคิดตามเงื่อนไขนี้ หลังจากตรุษจีนไป ส่วนแบ่งในสัญญาของเขาน่าจะสูงกว่านี้แล้ว หลินเยียนตะลึงงัน พี่สาวถึงขั้นรู้ค่าต้นฉบับโดยประมาณในเดือนที่แล้วของเขา แต่จะว่าไปแล้วยอดขายของ Prince of Tennis ท้ายที่สุดก็ทะลุหนึ่งล้าน ต้องขอบคุณความช่วยเหลือจากนักเทนนิสมืออาชีพ ถึงหลินเยียนจะไม่ได้สนใจสถานการณ์เท่าไหร่ก็ยังรู้ว่ามีนักกีฬาเทนนิสมืออาชีพ ที่ยอมรับความเฉพาะทางและคุณค่าของหนังสือเล่มนี้จนทำให้กระแสของหนังสือเล่มนี้เพิ่มขึ้นไปด้วย ต่อจากนั้น หลินเยียนก็พลันจับจุดสำคัญในคำพูดของพี่สาวได้จึงถามขึ้น ทำไมพี่ถึงบอกว่าส่วนแบ่งของชูขวงจะเพิ่มขึ้นล่ะ เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วไง หลินเซียนตอบฉะฉาน ส่วนแบ่งนักเขียนหน้าใหม่ของ Prince of Tennis อยู่บนพื้นฐานที่ว่าไม่มีใครคาดคิดว่า หนังสือเล่มนี้จะดังแต่ตอนนี้พอหนังสือเล่มนี้ดังแล้วโดยทั่วไปสำนักพิมพ์จะพิจารณาเพิ่มส่วนแบ่งให้ชูขวง ไม่งั้นหนังสือเรื่องต่อไปพวกเขาก็อาจรั้งชูขวงให้อยู่ต่อไม่ได้ มีเหตุผล หลินเยียนแสดงความเห็นด้วยอย่างจริงจัง หลินเซียนพูดอย่างขบขัน เธอไม่รู้เรื่องการเขียนหนังสือเล่าให้เธอฟังไปแล้วได้อะไร เธอทำงานอยู่ในสตาร์ไลท์ไม่สู้เล่าเรื่องซุบซิบของดาราในบริษัทพวกเธอให้พี่ฟังจะดีกว่านะ